จอโทรศัพท์แม่มันยังมัวอยู่เลยทำไงดีเนาะไม่ได้เปลี่ยนฟิล์มเอาออกก่อนเหรอ ดีขึ้นไหม แต่ว่า อ๋อ มันมีฝุ่นแป๊บนึงแป๊บนึงนะเพื่อนๆ มันยังแตกอยู่เลย ยังไม่ได้เปลี่ยนละเพื่อนๆ ต้องถึงเวลาแล้วแหละเนาะที่จะต้องไปเปลี่ยน โอเคไหม ใช้ไปก่อนนะ ดีกว่าโทรศัพท์จอแตก
แต่ผมมันมีจอแตกแล้ว
ทำไมอะคิดทำหล่นเหรอคะ
เนี่ย
อุ๊ยมาแล้วเร็วมาก
ผม
สวัสดีค่ะ
คนแรก
อ๋อสวัสดีครับพี่ผม ไม่ได้ดูไลฟ์สดพี่นานเลยใช่แม่กวางก็ไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วนะคะ แม่กวางไม่ได้ไลฟ์สดนานมากแล้ว วันนี้แม่กวางอยู่ที่พัทยานะคะ แต่ว่าคงไม่ได้ไปถ่ายเจ็ตสกีนะ เพราะว่าฝนอะมันมืดๆนะคะ แล้วก็คิดว่าทะเลน่าจะแบบว่า คลื่นสูงอยู่ เราอยู่ที่ไก่ยกครกครับผม ทักทายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับ Hello ป๊าป๊าสวัสดีครับ วันนี้เรามารับป๊าป๊านิวที่พัทยากันค่ะพี่ๆ ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมนะแบบมันไกลอะเนาะ ขอมัดผมก่อนได้ไหมมันจะได้กินถนัดถนัด แม่กวางสั่งอ่องปูนาด้วย เดี๋ยวอาหารมาแม่กวางจะถ่ายให้ดูนะ โอเคไหม นี่ ยางมัดผมไม่ได้เอามาใช้ยางมัดแกง ว้าวฟู ฟูกูดกูดใช่ไหม ร้อนมาก
เป็นไรหรือดูทำหน้าดิ เป็นไรอ่ะ
ฟ้ากำลังพิมพ์หัวใจ
พี่ครับมันมืดแบบไหนช่วยส่งกล้องให้หน่อย มันมืดแบบไม่มีแสงแดดอะเด็กๆ เนี่ยเดี๋ยวแม่กวางหันให้ดูนะ มันแบบมันเหมือนแบบ เหมือนกำลังจะค่ำแล้วอะอันนี้เหมือนในกล้องเนาะในกล้องมันอาจจะมีแสงใช่ไหมเพราะมันปรับอัตโนมัติเนาะแต่คือมันเหมือนแบบ โพเพแล้วอุ้ยนี่เจ๊พีทมาด้วยเพิ่งเห็นนี่ จะมีเจ้าของร้านด้วยนะคะ นี่เขาเพิ่งคลอดลูกกันเนี่ย นี่เจ้าของร้านอยู่นี่นะคะ เจ้าของร้านอยู่นี่นะ ครับอะไรลูก นี่ นี่เจ้าของร้านมาแล้วนะคะ นี่ ร้านนี้เป็นร้านที่แม่กวางอยากมาทานมากๆเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะที่กรุงเทพอะคิวมันยาวมากเลยค่ะ แล้วก็พอเขามาเปิดที่บรรทัดทองใช่ไหมแม่กวางก็ไม่ได้ทำงานแถวบรรทัดทองแล้ว วันนี้มีโอกาสที่มารับกับป้านิวแล้วก็จะได้แวะทานด้วยนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ พี่ครับผมกำลังเล่นเกม SCP ดูเลย มาแล้วนี่ น่ารัก
SCP-096
ขอบคุณค่ะ อุ้ยอันนี้ร้อนๆเลย เดี๋ยวแม่กวางกลับกล้องให้นะแป๊บนึงนะ
SCP-096
มากลับกล้องก่อน นี่อาหารเรานะ
มีข้าวเปียก
ข้าวเปียกเหรอคะ นี่อันนี้เป็นไก่คอหมูทอดเนาะ
คอหมูทอดครับ
คอหมูทอด คอหมูทอดแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่กวางหยิบข้าวเปียกให้น้องคิรินก่อน นี่น้องคิรินจัดเตรียมทุกอย่างเลยเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ดูแลตัวเองเก่งมากป๊าป๊าเอาข้าวเปียกไหม
มาเดี๋ยว
เอาคนละแผ่น นี่น้องนินเอามาไว้ใกล้ๆหิวหิวหิวเพิ่งกินมาป่ะ
เอ้ยขอโทษ
เอาไปเลยเอาไปเลยเออ นี่ส่วนอันนี้ ถ้ามาร้านนี้เมื่อกี้แม่กวางเกือบไม่ได้สั่งละลืม นี่ ทักทายค่ะน้องปัญญวัฒน์สวัสดีค่ะแซ่บครับขอบคุณครับนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ยกครกนะ เป็น signature ของร้านแต่จริงๆแม่กวางสั่ง ปูนาเขาเรียกอะไรนะกระดองปูนาย่างอ่ะเป็นมันๆอ่ะเดี๋ยวรอดูนะดีนะเราเพิ่งมาตอนที่ว่าร้านอ่ะมันเปิดแล้ว แบบเพิ่งเปิดอ่ะคนก็เลยไม่เยอะมากนะคะทักทายค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเดี๋ยวแม่กวางตั้งกล้องน้องลินหยิบได้เลยลูกนี่ นี่นะ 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 เดี๋ยวรออาหารมานะ อันนี้ต้องมานี่มา นี่เห็นไหมมีครกน้อยๆ นี่นะคะเด็กๆป๊าป๊าไม่ขอแก้วหนึ่งใบได้ไหมวาง
แก้ว
แก้ว ของแม่ปะ
นี่ เติมน้ำอะไรอ่ะ
นี่คิรินนี่คิรินทานอันนี้เลยลูก
เติมให้แม่เติม ระวังไม่ไหม้นะ
เดี๋ยวคิรินเขาเขี่ยออกเอง
ทำไมคุณไม่ตั้งอ่ะ
เดี๋ยวดิกำลังหาที่ตั้งอยู่ เอาเขาโรยกระเทียมเดี๋ยวผมต้องเอากระเทียมออกอีก เอาเลยใช้มือได้เลย เดี๋ยวนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ นี่นะนี่นะ ระหว่างนี้แม่กวางกลับกล้องนะ มาดูน้องคิรินทานกันด้วยนะคะ โอ้ขยับตา นี่ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่มุมนี้ดีกว่าเนาะหน้าผ่องเป็นยองใยมากกว่า วันนี้แม่กวางแต่งหน้าแล้วนะไปรับป๊าป๊านิวมา
อืมอร่อยนะ อืมชิ้นนี้น่าอร่อย
โอ้ยมาแล้ว เอาอุ้ยค่ะ เอ้ยเพื่อนๆมาดูกันก่อน นี่ เห็นไหมอันนี้ มาดูกันว่าจะกินกันยังไง
ไม่ค่อยกินนะลูก
น่ากินไหมน่ากินไหม โอเค เดี๋ยวป๊าป๊ารอให้มันสุกก่อนนะ น่าจะ feel อิซากายะ
ค่อยๆกินนะลูก
กินเลยพ่อ นี่ครับลูก
แม่นี่ซอสอะไร
ชิมให้นะ
ซอสมะเขือเทศ
ว้าว มะเขือเทศลูก เอาเลย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
เออไก่อร่อย
อะไรนะ
ไก่อร่อย จุยซี่มากเลย
อืม สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะเวนเน่สวัสดีค่ะ แม่กวางอยู่จังหวัดชลบุรีนะวันนี้มา รับป๊าป๊านิว แล้วก็ แวะมาทานไก่ยกครกนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน มันต้องจิ้มข้าวเหนียวเข้าไปมั้ง
ค่อยๆกินนะลิน
แล้วเมื่อคืนป๊าป๊ากินอะไรอ่ะ
ข้าวเนื้อย่าง
ทำกันเองเหรอ
ข้าวเนื้อย่าง
ทำกันเอง
<laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรักทายทุกคนเลยนะ
เออไก่อร่อยนะเนี่ยแม่
กินเลยแบบว่า
อันนี้ไม่กินหรอ
ตรงนี้มันเป็นตูดมันอะไม่กิน เป็นหนังมันกินได้เขาบอกมันมันนะก้นมัน ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ นี่กำลังลุ้นกับอ่องปูนาว่ามันกินยังไง อันนี้มันคือสุกหรือยัง
ต้องถามเด็ก
ทานข้าวกันหรือยังคะเด็ก
ยังครับ
ๆยังครับนี่ไงเด็กๆของแม่ทานอยู่ เด็กๆของแม่กวางคนนี้ทานอยู่ เด็กๆคนนี้ทานทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้กินเก่งมากๆเลย
เดี๋ยวนี้กินเก่งมาก
กินผักด้วยนะคะพี่ๆน้องพี่ลิน
ย่างไม่เหนียวไม่แห้ง
สวัสดีค่ะ แม่กวางไม่ได้ไลฟ์สดนานเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่เอาไก่ไหม ลองดูลูก
ไก่อร่อยนะ ลองไหมไม่เอาก็ไม่เอา ผมว่ามันเป็นน้ำพริกมากกว่า
เดี๋ยวต้องถามเขาเมื่อกี้ไม่ น้องค่ะอันนี้มันต้องรอเดือดป่ะ
กินได้เลยครับ
ต้องรอเดือดหรือกินได้เลย ย่างมาแล้ว
ครับวางเลยพี่
ขอบคุณค่ะว้าว้
โอ
น่ากินมาก สวัสดีค่ะนี่ป๊าป๊ากินได้เลย นี่ อาหารนะนี่มีอ่องปูนาใช่ปะเอ้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะอันเนี้ย ใครรู้จักชื่อมันบ้างแม่กวางลืมชื่อไปละ แล้วนี่ดูสิดูสิน่ากินมากตำไหลบัวมา ไปกันต่อมา ไปกันต่อ เป็นไงพ่อรสชาติ ปลาร้ามันต้องดีมากแน่เลย
อืมอร่อย
อร่อยสั่งเพิ่มค่ะ น้ำปลาร้าดีเนาะ หอมเลยอ่ะ นี่ ปลาร้ามาแล้วเด้อ อืม อืม อร่อยมาก
ครับวางเลยพี่
ข้าวไม่แซ่บ อ่ะพี่ๆดูนะ พี่ๆดูนะ อันนี้นะ เดี๋ยวแม่กวางขอลองก่อนนะ อันนี้ นี่นะ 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 ขอดูก่อนนะ รสชาติมันเป็นยังไง อืม หอม หอมนะ มัน มันเลย อร่อยดี อร่อย อร่อย อาหารไทยทำได้ดีเลยนะ อร่อย แล้วมื้อเช้ากินอะไรอ่ะ นี่เผ็ด
กินค่อยๆกินนะลูก
อืม อ๋อ พี่ขาแม่กวางขอตัวไปกินก่อนได้ไหม ได้ไหม นะ ขอตัวไปหม่ำๆก่อนได้ไหม หรืออยากเอาเนี่ยพอกำลังจะออกใช่ไหมพี่ๆเข้ามาดูกันเต็มเลย งั้นเดี๋ยวเอากินโชว์อีกแป๊บนึงโอเคไหม นี่ยังกินโชว์อยู่อ่ะ
ค่อยๆกินลูก
อร่อยนะ อันนี้ก็
เผ็ดนะ
รสชาติจัดจ้าน
กินเลยกินเลย กลัวท้องเสีย
ฮะ
กลัวท้องเสีย
พี่จ๋าเดี๋ยวแม่กวางขอออกก่อนนะขอจบไลฟ์ก่อนขอไปหม่ำข้าวก่อนนะโอเคไหม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะในไลฟ์หน้าโอเคไหม บ๊ายบาย